เอ๊ะ เมื่อกี้คุณไม่ใส่เสื้อสีนี้นี่ครับ
ใส่สีนี้นะคะฉันใส่ตั้งแต่เมื่อวานละ
หรอครับ แล้วคุณเป็นอะไรมาครับ
อ๋อฉันปวดหัวค่ะหมอโอ๊ยโอ๊
โอโอโอเคครับเดี๋ยวหมอดูให้นะ
ย
เดี๋ยวนะครับ คุณไม่ใช่คนเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่อะไรกันนะคะฉันคนดีคนเดิมค่ะ ที่ปวดท้องไงคะ
ปวดท้องเหรอครับแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าปวดหัวนี่ครับ เอ้ยเสียงคุณก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะ
เออฉันปวดท้องนะคะเสียงมันเลยเปลี่ยนโอ้ยคุณหมอฉันปวดท้องมากเลยค่ะ
เออโอโอเคครับเดี๋ยวหมอตรวจให้นะ
โอ๊ยฉันปวดหัวมากเลยค่ะหมอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คุณบอกปวดท้องนี่
ฉันปวดหัวไม่ได้ปวดท้องแต่ตอนนี้ฉันเริ่มปวดหัวคุณหมอละ
เออพอพอเลย อ่ะนี่เอายาไปกินกินแล้วหายชัวร์อ่ะ
แล้วมันกินยังไงอะคะ
จะกินยังไงก็กินครับกินยังไงมันก็หายเพราะมันเป็นยาวิเศษและคุณก็ออกไปได้แล้วไป เฮ้ยคุณคุณ คุณ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยคนไข้ผม
คุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าคนไข้คุณ เอ้ยนี่ คุณเป็นหมอนี่ครับ
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่หมอไม่มีอะไรนะครับคุณตำรวจ
คุณหมอคะฉันจ่ายค่ายาได้ที่ไหนคะ
เอ้ยคุณคุณยังไม่ตายนี่
เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไม่ใช่หมอนี่ แล้วผมได้ข่าวมานะครับว่ามีการเปิดคลินิกเถื่อน
ไม่ใช่นะครับคือผมกับเพื่อนเนี่ยซ้อมบทละครแคสช่องซูเปอร์ไอดอลกันอยู่ครับเดี๋ยวคุณตำรวจไปร้องนอกดีกว่านะครับไปครับไปไปครับ
สรุปแล้วที่นี่คือคลินิกเถื่อนใช่ไหมคะ
เออคือ ที่เนี่ยเป็นบ้านของหมอเอง และหมอก็เป็นหมอจริงๆ
แล้วคุณหมอรักษาฉันได้ไหมคะ
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมขอละ
ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอกแค่ต้องการคำสารภาพ ว่านี่ยาอะไร
ก็ยาพิเศษไงครับรักษาได้ทุกโรค
นี่คุณจะบ้าปะยาตัวเดียวรักษาได้ทุกโรคเนี่ยนะ
อย่ามาเถียงผมเด็กผมเป็นหมอนะ
ฉันตั้งหากที่เป็นหมอ ออย แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันป่วยอะแก กินยามาหลายวันแล้ว มันยังไม่หายเลยอะ
ออย นี่มันยาปลอมนี่ แกไปหาหมอที่ไหนมาเนี่ย
หมอในเมืองอะราคามันถูกมากเลยนะเว้ย
โหออย แกมานี่เลย ตามฉันมาเร็ว
ไปไหน
เออ
นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ โอ้ยฉันว่าแล้วพวกแกนี่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย
แกต่างหากล่ะที่หลอกคนเจ็บป่วยอ่ะ ชั่วจริงๆ
แล้วไงโง่ไหมฉันหลอกทำไมล่ะฉันทำแบบนี้มานานแล้วน่าจะเป็นพันๆคนได้แล้วมั้ง
โอเคครับ แค่นี้เราก็ได้หลักฐานครบแล้วแหละ
ตำรวจโอ๊ยโดนหลอกเยอะวะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ